แต่ว่าเรื่องอายุนี่บ่ได้ระบุว่าเท่านั้นเท่านี้เนาะสาวเนาะ
บ่ คะแนนเพิ่นฮักแพงเฮาหั้นแหละ
คือคุย อ่าโดยโดยอ่ะคันสมมุติว่าเพิ่นมาแบบเพิ่นเฒ่าหยังเนี่ยเจ้าบ่ติบ่หยังบ่ซะ
บ่ตินั่นน่ะเพิ่นฮักเนาะ
อื
แนวเพิ่นฮักเฮารับเฮาได้นะเฮาก็บ่มีเฮาหยัง
ม โอ้ยกราบสำบายดีสำบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไลบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยมาพบพ้อกับสาวไลในมื้อนี้เนาะก็เดินทางมาอ่าหาสาวแม่ฮ้างลูกหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเนาะทางสาวไลก็ยังบ่เคยมาหาเพิ่นจักเทื่อพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าอันบ่อยู่นี่ก็เป็นเฮือนเป็นซ่านของเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะทางสาวไลก็สิเข้าไปโอ้ไปร่มนำเพิ่นเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าสาวไลก็อาจจะเห็นหลายคู่หลายคนหรือว่าหลายๆช่องมาถ่ายทำทั้งสาวเพิ่นพ่อแม่พี่น้องแต่สาวไลก็ยังบ่เคยมาหาก็มาครั้งแรกพ่อแม่พี่น้องเนาะจังไรก็สาวไลสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปรับชมหรือว่าไปโอ้ลมนำเพิ่นเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยอ๋อนี่ก็เป็นเฮือนเป็นซ่านเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เป็นเฮือนแบบอ่าใส่ผ้ากระจาดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังใดเฮาก็ยังบ่ทันได้ฮู้เรื่องราวความเป็นมาเป็นไปของทั้งสาวเพิ่นเนาะอือพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็นั่งอยู่เทิงเฮือนเทิงซ่านเพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะไปจังใดก็ขึ้นไปเบิ่งกันเด้อเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเด้ออ่ะสำบายดีเด้อจ้ะ
จ้ะสบายดี
โดยเนาะก็คือทางเฮาก็เดินทางมาหาเจ้าก็ครั้งแรกเนาะ
โดย
อาจจะมีหลายคู่หลายคนมาถ่ายทำอยู่หากแต่ทางเฮาก็บ่เคยมาหาเพิ่นจักเทื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ก่อนอื่นเฮาก็สิถามชื่อเสียงเรียงนามเลยเนาะก็ทางเจ้าชื่อหยังเนาะเจ้า
ชื่อสาวพร
ชื่อสาวพร
โดย
โดยอายุได้จักปี
สามสิบ
สามสิบบ่
โดย
โอ้โดยโดยก็อาจจะเห็นได้คู่หลายคนมาถ่ายทำนี่เกี่ยวกับอ่าเรื่องเปิดใจบ่
โดย
โอ้เปิดใจหาคู่บ่ได้กันเนาะ
โดย <laughs>
<laughs> โดยแม่พี่น้องเอ้ยคิดจริงได้จึงว่าเปิดใจหาคู่เป็นโสดมาจักปีแล้ว
สามปีนี่แหละ
โอ้เป็นโสดสามปีแล้วเนาะ
โดย
โอ้เป็นโสดสามปีเพิ่งจะมาเปิดใจตอนนี้เนาะโอ้โดยโดยแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นจังได้จังว่าโสดมาได้สามปีเลิกลากับทางพ่อน้องเพิ่นบ่
โดย โดย
อืมโดยก็ว่าแล้วก็เลิกลากับทางพ่อน้องนี่ผ่านมาได้จักปีแล้วเจ้า
ปี ปีที่สามปีนี้แหละ
ปีที่สามคือกันเนาะโอ้เป็นคนบ้านใดทางพ่อน้องเพิ่น
โดย เพิ่นทางสวรรค์พู้น
คนสวรรค์บ่
โดย
อืมเป็นจังได๋จึงได้เลิกลากัน
บ่เข้าใจกันแล้วเว้าบ่ฟังนี่แหละ
อืมบ่แล้วก็ทั้งทั้งผัวบ่เว้าฟังหรือว่าทางใด
โดย ต้องผัว
<laughs> โดยเนาะยันว่าจะว่าทางสาวสิดอกอ่าบางทีอาจจะทั้งผัวเว้าบ่ฟังเนาะเจ้าก็ได้เลิกลากันไปบัดนี้
โดย โดย
อืมโดยก็เลิกลากันไปแล้วก็คิดอยากมีใหม่ก็เลยเปิดใจเนาะ
โดย
โดยมีคนมาคุยมาโอ้มาดมน่ะบ่
บ่มีแหละ
ยังบ่มี
โดย
อ๋อก็ว่าแล้วก็การที่เปิดใจนี่ผ่านมาได้จักมื้อแล้วเจ้า
สามมื้อบ่ ประมาณนั้นแหละสามมื้อ
โอ้ประมาณสามมื้อแล้วเนาะ
โดย
อืมโดยโดย โดยยังบ่ทันมีคนคุยเนาะ
โดย
อ่าที่ว่ายังบ่มีคนคุยหรือว่าบ่ได้แจกเฟซบ่หรือว่าใดๆ
<laughs> แจกแล้วก็บ่ได้แจกแหล้วเนาะ
ฮะ บ่ได้แจกบ่
โดย
โอ้ได้อยากมีคนคุยอยู่บ่
อยากมีหั้นแหละเนาะ
อยากมีเนาะ
โดย
คำอยากมีก็ต้องได้แจกเฟซเนาะพร้อมแจกบ่
พร้อมแล้วเนาะ
พร้อมเนาะชื่อเฟซว่าแนวใดเนาะเจ้า
ชื่อทวีพร
สิริพร
ทวีพร
ทวีพร
โดย
อ่ามาให้เบิ่งอยู่ค่ะอ่าเบิ่งก่อนแม่พี่น้องเนาะเพิ่นมีเพิ่นก็มีเฟซอยู่เพิ่นก็อยากหาคนคุยแม่พี่น้องเอ้ยอ่าถ้าอยากหาคนคุยถ้าหาบ่แจกเฟซอาจสิบ่มีคนคุยโอ้ลมนำได้เด้เนาะ <laughs> อ๋อโดยแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เป็นเฟซของเพิ่นเด้อแม่พี่น้องเนาะโดย เป็นภาษาไทยเนาะแม่พี่น้องเอ้ยโดยถ้าอ่าถ้าวีพรแม่พี่น้องเนาะอันนี้ก็เพจของสาวพรเด้อแม่พี่น้องเนาะโดยขอบมุกขอบใจหลายๆอ่าบางทีเฮาอยากมีคนคุยหากแต่เฮาบ่แจกเฟซอาจสิบ่มีคนโอ้ลมหรือว่าติดต่อมาบ่ได้แม่นบ่
แม่น
อืมโดยโดยเนาะโอ้โดยจังไดก็ลองแจกเฟซแต่ก็ลองคุยกันเบิ่งเนาะ
แม่น
อืมเพราะว่าเพิ่นก็เพิ่งออกการถ่ายทำหาก็ได้สามมื้อเนาะ
โดย
ครั้งแรกมีแบบไผมาหาในหลายคนบ่
หลายคนอยู่
หลายคนเนาะ
โดย
เพิ่นก็มาถามเรื่องนี้ได้บ่
โดย
เออโดยโดยให้พี่น้องเอ้ยบ่แล้วก็เลิกลากันหลายฟ้าหลายปีก็มาเปิดใจครั้งนี้ก็คือว่าเลยเนาะเฮาก็ยังบ่ทันได้พร้อมแม่นบ่ตะกี้
โดย
ตอนนี้คือพร้อมแล้วเนาะพร้อมจะมีอ่ารักใหม่หรือว่าสร้างครอบครัวใหม่
โดย โดย
โอ้แบบคือพร้อมนี่แบบคุยกับอ่าสมมุติว่ามีเพิ่นโทรมาหรือว่าเพิ่นคุยนำแบบซี้เนาะ
โดย
บางทีคนที่แบบว่าอายุใหญ่กว่าเจ้าจังซั่นซี้นะคุยได้บ่หรือว่าแนวใด
ได้แหล้ว คำแนมเพิ่นมักฮักเฮาหั้นนะ มักเฮาแบบว่าฮักบ่ลูกเฮาหยังหั้นเด้
โอ้อีกอย่างเจ้าก็มีลูกเนาะ
โดย
โดยถ้าเพิ่นโอ้ลมหรือว่าเพิ่นคุยนำนี่เพิ่นรับลูกเฮาได้บ่หรือว่ารับอันชีวิตที่เฮาเป็นอยู่เนาะเพิ่นรับได้ก็คือว่าทางเจ้าก็พร้อมคุยพร้อมโอ้ลมกัน
โดย โดย
อ่าโดยโดยเนาะอืมบ่ได้เพิ่นก็พร้อมคุยพี่น้องเนาะเพราะว่าอ่าส่วนหลายอาจจะมีคนที่อายุใหญ่แน่เนาะที่ว่าอยากอ่าโอ้ลมนำหรือว่าอยากคุยเนาะ
โดย
อ่าผู้ลางคนก็อาจจะห้าสิบหรือหกสิบจังซี่นะ
โดย
ก็คือคุยได้เนาะ
ได้อยู่
บ่ได้ระบุอายุเท่านั้นเท่านี้บ่
บ่แหละ <laughs> บ่
บ่ได้ระบุไว้บ่ แบบคุยได้เบิด
คุยได้ในแบบว่าถูกหยังถูกใจถูกหยังเด้ เพื่อคุยกันถูกใจกันเด้
อืมเพื่อคุยถูกใจหยังก็คุยกันไปเรื่อยๆเป็นจั่งใดก็โอ้ลมกันเบิ่งทางโทรศัพท์แหน่เนาะ
โดย โดย <laughs>
<laughs> โดยพ่อแม่พี่น้องส่วนหลายก็คนนำบ้านเฮานี่ก็อาจจะเป็นแม่ฮ้างหลายแน่เนาะก็เพราะว่าความบ่เข้าใจทางครอบครัวแม่นบ่
โดย โดย โดย
โอ้ เป็นจังได๋เพิ่นจังว่าบ่เข้าใจในครอบครัวเป็นเพิ่นติเพิ่นหยังอยู่บ่
ฮะ
เพิ่นติเจ้าบ่หรือว่าจังได
อันเฮาและติเพิ่นเนาะ
โอ้ทางเจ้าติเพิ่นติเพิ่นว่าแนวใดเนาะเจ้า
โดย เอ้าแบบว่าบอกอิหยังก็บ่ฟังหั้นเด้
โอ้เพิ่นบอกฟังเพิ่นเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นจึงบอกบ่ฟัง
โดย แนวบ่ดีแหละแล้วบอกเพิ่น
โอ้ แนวบ่ดีก็คือเพิ่นไปเฮ็ดอ่าสิ่งที่หวงห้าม
แม่น
อ๋อเพิ่นก็
ห้ามบ่ฟังแบบนี้
มาแล้วเพิ่นก็ไปสูบมาดินกาวแม่นบ่
โดย
โอ้ก็คือเรื่องนี้ที่เจ้าหวงห้ามเนาะ
โดย
เพิ่นก็บ่ฟัง
โดย
อืมแล้วเพิ่นก็เคยแบบว่าเคยบอกฟังน่ะเพิ่นเคยฮ้ายเคยเตะเคยตีบ่
บ่ บ่เคย
บ่เคยจักเทื่อ
โดย
อืมโดยโดยพี่น้องเอ้ยแล้ววันนี้ทั้งลูกเจ้านี่ก็ได้ลูกหนึ่งกับเพิ่นเนาะ
โดย
อันลูกชายบ่ผู้เป็นหญิง
แม่นผู้ชาย
ผู้ชายได้จักปีแล้วลูกเจ้า
โดย แปดปีแล้ว
แปดปีเนาะ
โดย
อ๋อโดยลูกชายแปดปีทั้งพ่อกับแม่ก็เลิกลากันแล้วสิเข้าสามปีปลายแล้วเนาะ
โดย
อ่าโดยโดยเพิ่นก็คือว่ายังโสดพ่อแม่พี่น้องเนาะโสดหลายฟ้าหลายปีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าโดยการชีวิตเป็นอยู่ของเจ้าเป็นจังไดตอนนี้
อยู่แบบนี้แหละ อยู่ไปเรื่อยๆแบบนี้
โอ้อยู่อยู่กับไผในเฮือนนี่
แบบน้องแหน่แม่แหน่หั้นแหละ
โอ้มีน้องมีแม่
โดย
โอ้มีพี่น้องกันกี่คนเจ้า
มีเจ็ดคน
มีพี่น้องกันเจ็ดคน
โดย
เพิ่นมีครอบครัวเบิดแล้วบ่
มีแต่สองคน
มีครอบครัวกันสองคน
แม่น
รายหารก็คือโสดเบิด
โสด
โอ้บ่ได้กับครอบครัวเจ้านี่พี่น้องเจ้าหกเจ็ดคนนี่มีครอบครัวไปสองคน
โดย
อ่ามีมีผู้หนึ่งผู้เจ้านี่ก็เคยมีแล้ว
ไม่เคยมี
แล้วก็กลับมาโสดอีกทีนึง
โดย
อ๋อโดยก็วันนี้ก็รวมแล้วก็กลายเป็นโสดหลายคนบัดนี้มีครอบครัวผู้หนึ่ง
โดย
อ๋อโดยพี่น้องเนาะตะกี้เคยมีสองวันนี้ก็เจ้าก็เป็นแม่ฮ้างได้เด้เนาะ
โดย
ก็โสดสำนี้ก็ถือว่าโสดพี่น้องเลยแบบอยู่กันหลายคนแบบซี่แบบข้าวน้ำซ้ำปลาเจ้ากินกันแบบใด
นำกันนี่แหละแบบว่ามีแต่ผู้หญิงเด้มันบ่ยาก
โอ้ในครอบครัวนี่มีแต่แม่หญิง
โดย
ผู้ชายบ่ได้มีเลยบ่
บ่มี
เอาไผพาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาซะ
พ่อแล้วได้พ่อ
ได้พ่อผู้เดียว
โดย
โอ้บ่ได้ก็มีพ่อพาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
โดย
ว่าทั้งลูกว่ามีแต่แม่หญิงเบิดเลย
โดย
โอ้แล้วมื้อนี้ทั้งเจ้าก็อาจจะคิดดูโตสงสารพ่อที่ว่าพ่อเฮ็ดนาเนาะ
โดย
เจ้าก็เลยอยากมาเปิดใจหาคู่หรือว่าหาคนไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
โดย
อ๋อโดยเนาะพี่น้องเอ้ยแล้ววันนี้ข้าวน้ำซ้ำปลาเฮ็ดแต่ละปีได้จักสอบเจ้า
ได้พอแต่กุ้มกินนี่แหละ
อืมพอกุมอยู่กุมกินเนาะ
โดย
แบบเฮ็ดที่หนึ่งนี่แบบตั้งผ้าวงเดียวกันได้บ่
โดย
อ่าโดยอันเฮือนบ่อนอยู่นี่เป็นเฮือนเจ้าบ่คือเฮือนไผ
เรือนพ่อแม่เฮ็ดแต่กี้พู้นแหละ
เฮือนพ่อแม่เฮ็ดแต่กี้ก็คือว่าอยู่นำกัน
โดย โดย
โอ้โดยก็เรียกว่าเฮือนเจ้าบ่แม่นเนาะ
บ่แม่น
เฮือนพ่อเฮือนแม่เฮ็ดแต่กกแต่ข้าวพู้น
โดย โดย
โอ้แบบอันตรงข้างนี่เด้เฮือนไผสานี่นะ
อันนั้นห้องน้องสาวแหละอันนั้นน่ะ
โอ้เฮือนก่อนนี่ของน้องสาว
โดย
อื มโดยโดยเนาะ
เพิ่นอยู่ไทยพุ่น
โอ้ทางน้องเจ้าไปทำงานอยู่ไทยบ่
โดย
อืมเพิ่นไปได้จักปีแล้วเจ้า
โอ้เพิ่นได้ไปหลายปีแล้วเพิ่นน่ะเป็นสิบเพิ่นแล้วเพิ่นหากเพิ่นบ่ได้มาเด้
อ๋อไป โอ้ เพิ่นไปเป็นสิบปีแล้ว
โดย
เพิ่นบ่ได้เคยมาบ้านเฮาบ่
มาแต่ช่วงสงกรานต์เมื่อกี้นี่เพิ่นมาเทื่อเดียวนั่นแหละแล้วก็เพิ่นก็บ่ได้มา
โอ้เพิ่นว่าว่าแล้วก็ไปแล้วปีใหม่มาเทื่อหนึ่ง
โดย
อืมโดยเนาะเพิ่นก็ปีใหม่มาเทื่อหนึ่งมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมเรือนนะบ่ได้ก็เนาะ
โดย
เพิ่นก็ทันได้มีครอบครัวบ่
เพิ่นมีแล้วอยู่พุ่นนี่
ฮะ
มีแล้วอยู่
เพิ่นน่ะมีครอบครัวแล้วเพิ่นมีแบบเพิ่นเอาผัวไทยบ่
โดย
โอ้อันว่าได้กับทางน้องสาวเจ้านี่ไปทำงานหลายฟ้าหลายปีเนาะ
โดย
เพิ่นก็อาจจะมีผู้มักผู้ฮักเพิ่นก็สร้างครอบครัวอยู่พุ่นเลย
แม่น
โอ้เพิ่นเอากันได้จักปีอยู่ไทย
มัน สามสี่ ปีแล้วเขาก็
อื มโดยเป็นน้องของเจ้าเนาะ
โดย
อืมอ่าเพิ่นก็เอามีครอบครัวอยู่ไทยเนาะเพิ่นก็โดนๆมาเยี่ยมเทื่อหนึ่งเพราะว่าเพิ่นก็มีครอบครัวเป็นของเพิ่นแล้วแม่นบ่
โดย โดย
โดยโดย บัดนี้คือสมมุติว่าเจ้า คือสมมุติว่าเจ้านี่เนาะ สาวพรนี่เปิดใจนี่เปิดใจแบบอ่ามักคนลาวหรือคนไทยแบบซี้นะอ่าถาม
เอาแบบว่าคนไทยคนลาวก็ได้นะแบบว่าคะแนนมักฮักเฮาหั้น
อ๋อ
แบบ
คนไทยก็ได้คนลาวก็ได้ขอแต่ว่ามักเฮาด้วยจริงใจ
โดย โดย
แล้วก็บ่ติกับชีวิตเป็นอยู่ของเฮา
แม่น
อ่าเฮาก็อาจจะมีพี่น้องหลายคนอาจสิกุ้มกินแน่บ่กุ้มกินแน่
โดย
โอ้มื้อได้กินมื้อบ่ได้กินเนาะอ่าอาจจะเป็นแบบนั้น
โดย
แม่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็มีครอบครัวกันหลายคนแม่พี่น้องเอ้ยมีทั้งเบิดเจ็ดคนครอบครัวของเพิ่นเนาะรวมทั้งพ่อทั้งแม่อีกเนาะ
โดยแม่น
อ่าแม่พี่น้องเอ้ย บ่แล้วก็บ่ติเนาะ
โดย
บ่ติอันคนลาวคนไทย
บ่ติ
เออเพราะว่าเอ้าเจ้าก็เคยได้คนลาวมาก่อนแล้วเจ้าบ่ย้านเป็นคือเก่าบ่ ฮะ
ก็คุยกันเบิ่งก่อนก็บ่พาวเนาะก็เบิ่งก่อนแหละ
อ๋อย้านว่าคำว่าสิโอ้สิลมกับผู้บ่าวลาวหรือว่าสิเป็นผู้บ่าวคนไทยก็ต้องได้คุยกันก่อนแม่นบ่
โดย
เราต้องโอ้ลมกันเบิ่งศึกษาดูใจกันเนาะ
โดยแม่น
เป็นจั่งใดก็ คือว่าแหละจิตใจคนเรามันก็ขึ้นอยู่กับสองคนเนาะ
โดย
คุยกันไปเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอแต่ว่า คำว่าฮักก็ให้ฮักแบบจริงใจหั้นนะเนาะ
โดย
บ่ให้เป็นคือเก่า
โดย
โอ้โดยโดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เราก็มาโอ้มาลมหรือว่ามาถามไถ่ถามข่าวเพิ่นก็ คือทางเพิ่นเปิดใจพ่อแม่พี่น้องเนาะ เป็นคนไทยคนลาวก็ตามแต่พ่อแม่พี่น้องเนาะไผฮักมักทั้งสาวพรเพิ่นก็พร้อมคุยพร้อม ให้โอกาสว่าซั่นซะเนาะ
โดย
ทางเฟซเพิ่นก็คือว่าแจกมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะจังใดก็ รอชมรอเบิ่งหรือว่าติดตามเอาในอ่าช่อง YouTube เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยแต่ว่าเรื่องอายุนี่บ่ได้ระบุว่าเท่านั้นเท่านี้เนาะสาวเนาะ
บ่
คือคุย
คะแนนเพิ่นฮักแพงเฮาหั้นแหละ
อ่าโดยโดยอ่าคันสมมุติว่าเพิ่นมาแบบเพิ่นเฒ่าหยังได้เจ้าบ่ติบ่หยังบ่ซะ
บ่ตินั่นน่ะเพิ่นฮักเนาะ
อื
แนวเพิ่นฮักเฮารับเฮาได้นะเฮาก็บ่มีเฮาหยังแน่
ม อืมคันว่าเพิ่นมาแบบเพิ่นเฒ่าแน่เนาะเราก็ บ่ติถ้าเพิ่นมักแบบว่าเพิ่นบ่ติที่ว่าชีวิตการเราเป็นอยู่แบบซี้เนาะ
โดย
เรือนชานก็ยังอยู่นำพ่อนำแม่อยู่
แม่น
อ๋อโดยโดย เฮาก็ยังบ่มีหยังเด้ซะเนาะ
โดย
แต่อยู่กับอ่าขออนุญาตถามอีกขั้นหนึ่งเนาะที่อยู่กับอันพ่อน้องเพิ่นนี่บ่ได้สร้างบ่ได้หาบ่ซะ
กระช่างก็เฮ็ดเรือนนี่แหละไปหน่อยหนึ่งแล้วก็
โอ้ยังบ่ทันแล้ว
โดย
ก็ตั้งเสาก่อขึ้นแล้วแต่บ่ทันแล้วเนาะ
โดย โดย
อืมก็เลยได้ปะหย่ากันซะก่อน
โดย
ก็เลยยังบ่ทันได้แล้วซ้ำ
โดย
อืมอันที่เฮ็ดเรือนนี่ไปหาเงินอยู่ไทยบ่หรือว่าแนวใด
อยู่ไทยพู้นแหล้ว
โอ้เจ้าเคยไปไทยมาแล้ว
ไปแล้ว
ไปได้จักปีเจ้า
ไป ไปนะ ไปแต่น้อยพู้นแหล้วไปนะ แล้วก็ส่งให้พ่อให้แม่แต่กี้แหน่
โอ้
แล้วก็จนได้ครอบครัวแล้ว แล้วก็มา
อืมแล้วเจ้าไปทำงานอยู่ฝั่งไทยแต่อายุยังน้อย
โดย
ก็หาเงินส่งมาให้แม่แล้วบัดนี้อันก่อนสิเฮ็ดเรือนนี่ก็คือเจ้ามีครอบครัวแล้ว
โดย โดย
โอ้ก็เลยได้หาเงินกับลูกกับผัวเฮ็ดเรือน
โดย
หากแต่ยังบ่ทันได้สำเร็จเสร็จสิ้นซ้ำ
ยัง
<laughs> ได้ปะหย่ากันก่อนเนาะ
แม่
โดยวันนี้คือสิยุติไว้ส่ำนี้บ่
หยุดแหล้วเนาะ ยังบ่มีอันนี้หาก็พอได้แต่เลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวไปมื้อๆซื่อ
อ่า อ๋ออันอยู่นำบ้านเฮานี่ซุมื้อเจ้าเฮ็ดงานหยังซะ
แต่ช่วงหน้าฝนเนี่ยบ่ได้เฮ็ดหยัง
อืมบ่ได้มีงานมีการเฮ็ดเนาะ
บ่ได้เลี้ยงแต่งัวแหล้วยามนี้
โอ้เลี้ยงงัวกับเลี้ยงลูกแน่เนาะ
โดย
โดยโดยพี่น้องคือว่าแหละบ้านเมืองเฮาก็บ่มีการงานเฮ็ดเนาะ
โดย
จักสิเฮ็ดเวียกงานอิหยังแม่นบ่
โดย
หลังจากแล้วไร่แล้วนาแล้วก็มีแต่นั่งเด่นๆเนาะ <laughs> โดยบ่คืออ่าอาจจะบ่คืออยู่ฝั่งไทยแม่นบ่อยู่ฝั่งไทยจั่งซี้เอ่อมีเวียกมีงานเฮ็ดบ่งานบ้านงานเรือนแบบซี้เนาะ
โดย โดย
โอ้โดยโดยพี่น้องเอ้ยอันเจ้าไปเฮ็ดงานอยู่ไทยตะกี้เจ้าเฮ็ดงานหยังซะ
หลายงานนะเฮ็ดเอ่อ
อื ม
หว่างใดนี่แบบว่าก่อนสิสร้างครอบครัวนี่ไปขายเครื่อง งานนะ
อืมแล้วเจ้าไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเจ้าอยู่แถวหยัง
อยู่แถววงเวียนใหญ่
แถววงเวียนใหญ่
เออ หลายบ่อนนะไป
ตำ โอ้อันบ่อนบ่อนล่าสุดบ่อนล่าสุดก่อนเจ้าสิมีครอบครัวนี่ไปอยู่แถวใด
อยู่ อืม อยู่อั่นปากเกร็ดแหน่ อยู่วงเวียนใหญ่แหน่
อยู่ปากเกร็ดอยู่แถววงเวียนใหญ่แน่
โดย
โอ้บัดแล้วเจ้าก็บ่ได้อยู่แบบเป็นที่เป็นทางแบบย้ายไปเรื่อยๆ
ว่างานดีแล้วก็ไป แบบว่ามันทุกข์มันหยังหั้นเด้ บ่ได้พ้องานว่าสำบายคือหมู่จักเทื่อ
โอ
แบบอยากไป้เบิ่งว่า เออ งานนี้สำบายบ่
มาแล้วก็ไปบ่อนนี้มันบ่สำบายมันเงินเดือนบ่ดีจั่งซั้นซี้ก็ย้ายไปเรื่อยๆอ่าก็การที่ย้ายงานก็ได้ติดต่อหาหมู่คู่บ่
โดย ติดต่อหั้นแหล้วว่าหมู่อยู่บ่อนนั้นสบายบ่
<laughs> เอ อ ก็ถามหมู่คู่ว่าเอองานบ่อนโตเฮ็ดเป็นจั่งใดจั่งซั้นซี้เนาะสำบายบ่จั่งซั้นซี้บ่
โดย โดย
ก็ได้ย้ายไปเรื่อยๆ
โดย
อาโดยแล้วบัดที่อันว่ามีครอบครัวแล้วลงไปเฮ็ดงานอยู่บ่ซะ
ลงไปอยู่
ลงไปอยู่
ลงไปจั่งได้เฮ็ดเรือนนี่แหละ
เฮ็ดงานหยัง
ไปขายเครื่องตามตลาดนัดหั้นแหละ
โอ้ขายเครื่องตามตลาดนัด
โดย
เป็นของตัวเองบ่หรือว่าขายรับจ้างเพิ่น
บ่ รับจ้างเพิ่นนี่แหละ
โอ้หลังจากที่ว่าเอาลูกเอาผัวพ่อของน้องนี่เนาะ
โดย
ลงไปขายของ
โดย
อ๋ออยู่แถวใดขายของ
อยู่แถววงเวียนใหญ่หั้นแหละ แต่ว่าไปเรื่อยๆ แบบว่าเขาพาไปหั้นเด้
อ๋อ มาแล้วก็เจ้าของร้านเพิ่นพาไปตามตลาด
โดย โดย
ไปจุดนั้นจุดนี้
โดย
ก็บ่รู้จุดซ้ำว่าอยู่แถวใดเนาะ
<laughs> ไปหลายบ่อนหลายหยัง
โดยอา ไปหลายบ่อน
โดย
แล้วแบบอันบ่อนเจ้าอยู่มันมีตำบลอำเภอบ่
อยู่ในวงเวียนใหญ่เลย
ในโรงเรียนใหญ่มันก็ต้องมีในโรงเรียนใหญ่แบบตำบลอำเภอจังซี่นะมันต้องมีบ่ฮู้บ่
บ่
บ่ฮู้ฮู้แต่ว่าในวงเวียนใหญ่
เออแม่น
อ่าโดยโดยพี่น้องเนาะ ก็บ่เป็นหยังเนาะถึงเพิ่นสิอ่าเคยมีครอบครัวหรือว่าเคยไปหาเงินอยู่ไทยเนาะมาสร้างเรือนอยู่
โดย
ก็บ่สำเร็จซ้ำ
โดย
<laughs> โดยแล้วคือจะไปอยู่บ่ตอนนี้หรือว่าแนวใด
อยากไปหั้นแหละเนาะอยากมาเฮ็ดเรือนให้มันแล้วเด้
อืมหากแต่ก็ว่าแหละไปก็ไปบ่ได้ยากครอบครัวเนาะ
แม่น
ยากลูกผู้ลูกก็ยังน้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อ่าทางลูกเพิ่นก็แปดปีเนาะ
โดย
อ่ะโดยเนาะกะว่าแล้วก็มีภาระหลายเนาะเจ้าก็เนาะเลี้ยงลูกเลี้ยงหยังเนี่ยเพิ่นพี่น้องคำสิไปทำการทำงานกันเนาะ
โดย โดย
ถ้าว่ามีเวียกมีงานอยู่ฝั่งลาวนี่ก็คำมีก็สิเฮ็ดได้อยู่บ่
ก็ได้หั้นแหละเนาะ
ได้อยู่เนาะ
โดย
ขอแต่ว่ามีเวียกมีงานเฮ็ดให้หาเงินหาคำมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหยังเนาะ
โดย
โดยคือสมมุติว่าอ่าสมมุติว่ามีอ่าผู้บ่าวสมมุติเจ้าแจกเฟซแล้วเนาะมีผู้บ่าวขึ้นมาโอ้มาล้มหรือว่าเพิ่นจะขึ้นมาหาจังซี่ได้ซะเฮ็ดจั่งใด
<laughs>
ฮะคือเอ้าเฮ็ดจั่งใดสมมุติว่าเพิ่นได้เฟซเจ้าแล้วเอ้าเพิ่นอยากตามขึ้นมาจังซี่นะ
ฮะ เอ้าก็มาเบิ่งอะเนาะเพิ่นรับได้ก็ได้รับบ่ได้ก็แนวเราชีวิตเราเป็นแนวนี้เนาะ
อ๋อว่าแล้วก็พอเพิ่นเห็นเฟซเห็นหยังเจ้าแล้วเพิ่นอาจจะขึ้นมาเบิ่งหรือว่าตามขึ้นมาเนาะ
โดย
ก็ขึ้นมาได้ก็มาเบิ่งกันได้
โดย
โอ้มาเบิ่งชีวิตการเป็นอยู่ของเราแม่นบ่
แม่นรับได้บ่แบบนี้
อ๋อเพิ่นสิรับได้บ่หรือว่าจั่งใดก็ค่อยว่ากันอีกทีหลังเนาะ
โดย
อ่าโดยโดยอย่างไรก็เป็นกำลังใจให้เด้อสะเด้อสะพรเด้อเนาะถ้าว่าเปิดใจหาคู่ก็ขอให้อ่าเจอฮักแท้หรือว่าคนที่ฮักเจ้าแบบจริงใจเนาะ
โดย โดย
โดยแล้วก็มีแบบอ่าโอ้ลมทั้งเจ้าแบบฮักจริงบางแต้งหั้นนะเนาะ
โดย
โดยเฮาก็เป็นกำลังใจให้ถ้ามีผู้ฮักผู้มักเนาะ
โดย
โดยป้าจังใดก็ทางเฮาก็จะเดินทางกลับเด้อสะเด้อ
โดย
โดยสำบายด
สบายีดี
อ่ะโอเคพี่น้องเนาะก็ทางสาวไลมาโอ้บรมกับทางสาวพอดเพิ่นก็คุยเรื่องความมักความฮักเนี่ยเพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นก็โสดมาสามปีปลายแล้วเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็อยากหาคู่หาคิงหรือว่าหาคนคุยหรือว่าคนมาสร้างครอบครัวนำกันเพิ่นพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นเฮือนซ่านที่ว่าเพิ่นอยู่นำพ่อนำแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็แอมด้วยผ้ากระจาดเนาะโดยเพิ่นก็หาคนฮักแบบจริงใจพร้อมฮักจริงบางแต้งหั้นแหละเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เป็นจังใดก็โอ้ล้มหรือว่าคุยกันไปก่อนเพิ่นน่ะเนาะสิเป็นอ่าเพิ่นก็บ่ได้ระบุไว้ว่าอายุเท่านั้นเท่านี้เพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ขอแต่ว่าฮักแบบคุยจริงใจเพิ่นพี่น้องเนาะโดยสาวไลก็ได้มาโอ้มาล้มนำเพิ่นมื้อนี้เพิ่นก็คือว่าเนาะเพิ่นอาจจะยังบ่ทันได้โอ้ได้ร่มกับผู้ใดเนาะเพิ่นพี่น้องเพราะว่าเพิ่นยังบ่ได้แจกเฟซเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถ้าใครอยากได้เฟซได้หยังก็อยู่ในช่องสาวไลเด้อเพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นแจกแล้วเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นจังใดก็เข้าไปติดตามรับชมนำเพิ่นเนาะเพิ่นพี่น้องเอ้ยโดยวัสดุคลิปนี้ทั้งสาวไลก็จะเดินทางกลับก่อนเด้อบัดนี้เพิ่นพี่น้องเนาะไว้พ้อกันอีกคลิปหน้าเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะโดยถ้าสาวไลว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี กันเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะโดยสาวไลก็สิกล่าวคำว่าสำบายดี